เราต้องการเอาข้อมูลลงในตารางเนี่ย เราจะใช้คำสั่ง insert ถูกไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ เราจะ insert ข้อมูลทั้ง ตัวนี้นะ ในตารางนี้นะครับ ก็ใช้คำสั่ง insert ผมจะใช้ตัวใหญ่ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ uppercase เพื่อที่จะได้บอกว่าอันไหนมันคือ คำสั่ง อันไหนมันเป็น field นะครับ insert into นะ วรรคตามด้วยชื่อตาราง พิซซ่า แล้วก็วรรค ตามด้วยชื่อ คอลัมน์ครับว่าเราต้องการจะเอาลงคอลัมน์ไหนบ้าง ในเคสนี้ผมเอาลง ID ลง name แล้วก็ลง price นะครับ ตามด้วย value ครับ คือค่าของมันนะ เติม s ด้วยนะครับ วงเล็บ สมมติ ID เนี่ยผมกำหนดเป็น 1 ก่อนคนแรกนะครับ name เนี่ยผมก็กำหนดชื่อพิซซ่าขึ้นมานะ ตั้งชื่อว่าอะไรดี price อ๋อ ตัว R หาย โอเค S P R I C E เนาะ โอเคครับ ผมตั้งชื่อพิซซ่าว่าอะไรดี Hawaiian เนาะ Mark 1แล้วกันนะ ชื่อพิซซ่าผม Mark 1ตามด้วยราคา 20 เหรียญอย่างนี้นะ ใส่ semicolon ด้วยแบบนี้ สาม field นี้เนี่ย ต้องสัมพันธ์กันนะ field กับค่าต้องสัมพันธ์กัน โอเคครับ ทุกคน Copy วางเลย Enter Query โอเค แปลว่าถูกต้องแล้ว ทุกคนน่าจะ insert ได้แล้ว